พาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องของการดำเนินงานการก่อสร้างโครงการสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโก-ลกนะคะเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญค่ะระหว่างไทยและก็มาเลเซียที่ได้มีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นเชื่อมโยงกับการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวค่ะเปิดประตูเศรษฐกิจค่ะขยายต่อสู่ประชาคมอาเซียนโดยรัฐบาลเองก็มีการเร่งรัดนะคะเพื่อให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะเรื่องนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ท่ามกลางเสียงรถที่ข้ามไปมา และผู้คนที่เดินทางไปกลับระหว่างไทยและมาเลเซีย ที่ตรงนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำโก-ลก อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาส สะพานที่ไม่ใช่เพียงแค่โครงสร้างเหล็กและคอนกรีต แต่คือสะพานแห่งมิตรภาพที่เชื่อมความสัมพันธ์ของสองประเทศ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปัจจุบัน ห้าสิบ กว่าปีที่สะพานแห่งนี้รับใช้ผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน เวลาผ่านไปสะพานเก่าด้วยการทำงานอย่างต่อเนื่อง แบกรับทั้งรถยนต์ นักท่องเที่ยว และสินค้าข้ามแดนที่เพิ่มขึ้นทุกปี ถึงเวลาของการแบ่งเบาภาระที่หนักอึ้งของสะพานแห่งนี้แล้ว วันนี้รัฐบาลไทยได้เดินหน้าโครงการสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโก-ลก เพื่อเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจและโลจิสติกส์ในพื้นที่ชายแดนใต้
สำหรับสินค้าที่ผ่านทางด่านศุลกากรสุไหงโก-ลกค่ะ ก็ประมาณเกือบ สามพัน ล้านบาท มูลค่าการส่งออกเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะคะ มูลค่าการนำเข้าประมาณ หกร้อย ล้านค่ะต่อปีนะคะ โดยเฉลี่ยรถยานพาหนะที่ผ่านเข้าออกในในแต่ละวันเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพัน คันต่อวัน มีคนเข้าออกเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อวัน ถ้ามีการสร้างสะพานแห่งที่สองขึ้น ก็จะทำให้การค้าชายแดน การไปมาหาสู่ การท่องเที่ยวในพื้นที่ที่ผ่านทางประตูของโก-ลกเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะ สะดวกมากขึ้น
โครงการสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโก-ลกนี้ เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างกรมทางหลวงของไทย และกรมโยธาธิการของมาเลเซีย โดยลงนามความตกลงระหว่างสองประเทศ เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โครงการก่อสร้างสะพานจะเริ่มต้นขึ้น รูปแบบของตัวสะพานใหม่นี้จะอยู่คู่ขนานกับสะพานเดิม เป็นสะพานคอนกรีตยาว หนึ่งร้อยสิบหก เมตร รองรับรถยนต์ขนาด สอง ช่องจราจร รถจักรยานยนต์ หนึ่ง ช่อง และทางเท้าอีก หนึ่ง ช่อง มีหลังคาคลุมสำหรับคนเดินเท้า และสะพานใหม่นี้จะรับรถทิศทางขาออกจากประเทศมาเลเซีย มุ่งเข้าสู่ประเทศไทย
สะพานคู่ขนานแห่งที่สองนะครับก็จะเป็นรูปแบบลักษณะ ใกล้เคียงกันนะครับหรือเสมือนกันเลยกับสะพานเดิมนะครับซึ่งสะพานเดิมเนี่ยเรามีอายุการใช้งานมานานนะครับเราจะมีการปรับปรุงสะพานเดิมนะครับในส่วนโครงสร้างด้านล่างนะครับรวมทั้งอุปกรณ์ประกอบต่างๆนะครับเพื่อให้สามารถที่จะมีความมั่นคงแข็งแรงต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็สะพานตัวใหม่ที่เป็นสะพานคู่ขนานเนี่ยซึ่งก็จะอยู่ห่างออกมา แปด เมตรนะครับจากสะพานเดิมก็จะทำสะพานที่มีลักษณะเดียวกันเราเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสถาปัตยกรรมนะครับที่ที่จะทำให้สะพานทั้งคู่เนี่ยดูเป็นสะพานเดียวกันก็คือสถาปัตยกรรมรูปเรือหน่วยงานย่อยในคณะทำงานโฟกัสกลุ่มนะครับซึ่งเป็นกลุ่มย่อยระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับพวกเราก็ได้จัดเตรียมนะครับเอกสารสำหรับการประกวดราคาแล้วก็เอกสารต่างๆนะครับที่จะนำเสนอเพื่อให้คณะกรรมการระดับนโยบายนะครับทั้งสองประเทศเนี่ยได้พิจารณานะครับคาดว่าเดือนกรกฎาคมหรือประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะครับเราจะได้ตัวผู้รับจ้างทางฝ่ายไทยเองเราก็จะส่งมอบพื้นที่นะครับภายในเดือนกันยายนแล้วก็คาดว่าการก่อสร้างเนี่ยก็จะดำเนินการไปแล้วเสร็จนะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
เมื่อโครงการสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโก-ลกแล้วเสร็จ สะพานแห่งนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนใต้ และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นระหว่างประเทศไทยและมาเลเซีย
โครงการนี้นะครับก็เป็นที่ทราบดีว่าเป็นโครงการภายใต้นะครับสามประเทศนะครับอินโดมาเลแล้วก็ไทยนะครับก็เป็นโครงการที่มีผลนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับแล้วก็ความเชื่อมโยงการค้าชายแดนนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมคิดว่า อำเภอสุไหงโกลกเนี่ยนะครับก็เป็นอำเภอหนึ่งที่มีศักยภาพนะครับแล้วหากมีโครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับก็จะเสริมสร้างศักยภาพของอำเภอสุไหงโกลกแล้วก็มีความคาดหวังนะครับว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับก็จะมีความมั่นคงต่อไปครับผม
สะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโก-ลก ไม่เพียงแต่จะช่วยบรรเทาความแออัดจากสะพานเดิม แต่ยังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของพื้นที่ชายแดนใต้ เพราะโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งที่แข็งแกร่ง คือรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่น เชื่อมโยงการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยว เปิดประตูเศรษฐกิจของไทยสู่มาเลเซีย และขยายต่อสู่ประชาคมอาเซียน สะพานแห่งนี้ไม่ใช่แค่โครงสร้างที่เพียงข้ามแม่น้ำเท่านั้น แต่คือความหวังของคนชายแดนใต้ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน ทีมข่าว เอ็ม บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดนราธิวาส